พี่รีบมานะ จ้า แบบนี้ พี่ขวัญ จะเห็นจดหมายของเรียมหรือเปล่า พี่จะเข้าใจเรียมผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้
มาเลยครับนี่พม่าคุณครู
สาธุ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
วันนี้เป็นเวรของข้ามังราโท
ช่วยคุ้มครองพี่ขวัญ คุ้มครองเรียมด้วย
นี่มาหามังราย ไม่รู้ว่ามังราย นั่นไปฆ่าผู้หญิงชาวไทยแถวไหนมาบ้าง เราจะได้แยกทางไป ไม่รู้ ว่าจะอยู่ที่พักหรือเปล่า แล้วลองเข้าไปดูซะหน่อย ฮะ นั่นผู้หญิงอยู่ แม่นาง
จ้า
นี่แม่นางเป็นใครกันเนี่ย
ฉัน
ถามว่ามาอยู่ในนี้ได้ไง หันหน้ามาคุยดีๆนะ อ้าวไม่หันอย่างนั้นเหรอไม่รู้จักซะแล้วข้าพเจ้านี่มังราโทหันหน้ามาคุยกันก่อน ฮะ ท้องด้วยอย่างนั้นเหรออย่าอยู่เลยตาย
เอ่ยชื่อมังรายครับมังราโทจึงได้หยุดยั้ง
พี่มังลาย
เอ่ยชื่อมังรายอย่างนั้นเหรอ ดี ไอ้มังราย วันนี้มึงเสร็จกูแน่
เดี๋ยว พี่มังลาย เรียมขอโทษ พี่มังลายเรียมผิดไปแล้ว จะทำยังไงดี เรียมจะทำยังไงดี พี่มังลาย เรียมผิดไปแล้ว
มังรายชักสงสัยครับเห็นเธอนั่งร้องไห้
เรียม เป็นอะไรไป ใครทำเรียม
พี่มังลาย
ทำไมร้องไห้แบบนี้ฮะ
เรียม
เป็นอะไรเรียมบอกพี่มาสิ
เรียมฆ่าพี่ซะแล้ว
เรียม ทำไมพูดแบบนี้พี่ไม่เข้าใจ มันเกิดอะไรขึ้น
เรียมขอโทษ
บอกพี่มา
เมื่อสักครู่นี้ มีแม่ทัพอยู่คนหนึ่ง เขาเข้ามาในกองค่าย เขาเห็นเรียมจ้ะพี่
แล้ว มันเป็นใคร
เขาเห็นว่าเรียมท้อง
มันไปทำอะไรเรียมหรือเปล่า
เขาจะฆ่าเรียม เรียมตกใจ เรียมเลยร้องเรียกพี่มังราย
มันเป็นใครกันเรียม ที่จะไปฆ่ามันมันเป็นใคร
มันชื่อว่ามังราโทจ้ะพี่
ไอ้มังราโท
พี่มังรายเรียมผิดไปแล้ว เรียมขอโทษเรียมไม่ได้ตั้งใจ
ราโท
พี่มังราย เรียมขอโทษ
ไม่เป็นไรเรียม พี่จะขอถามเรียมนะ ระหว่างตายหนึ่ง กับตายสอง เรียมจะเลือกอะไร
เรียมเลือก ตายหนึ่งจ้ะพี่
โอ้ เรียม
พี่มังราย พี่หมายความว่ายังไง เรียมไม่เข้าใจจ้ะ หมายความว่ายังไง
ตายสอง นั่นก็คือเรียมกับลูกในท้อง ส่วนตายหนึ่ง นั่นหมายถึงชีวิตของพี่มังราย
พี่มังรายเรียมขอโทษ เรียมขอโทษ